รัฐบาลจีนเล่นใหญ่ สั่งสายการบินสัญชาติจีน งดรับมอบเครื่องบินที่กำลังอยู่ในท่อหรือค้างท่อที่จะส่ง แถมสั่งเลยนะทุกสายการบินงดซื้อชิ้นส่วนอะไหล่ของโบอิ้งจากอเมริกา โต้กลับกับสงครามภาษีที่มาเก็บสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรื่องนี้ก็ฮือฮาตั้งแต่เมื่อคืนกันนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในที่สุดก็ลามมาถึงเกี่ยวกับเรื่องเครื่องบินที่ใช้แต่ทำมาค้าขายกันเนี่ยแหละครับ เพราะว่ารัฐบาลจีนเนี่ยเขาประกาศคำสั่งเลยนะฮะให้บรรดาสายการบินสัญชาติจีนทั้งหมด ไม่ว่าจะบินในประเทศก็ดีหรือบินระหว่างประเทศ หรือมีทั้งบินทั้งในและต่างประเทศที่เป็นสัญชาติจีนเนี่ยนะครับ หยุดรับมอบเครื่องบินเพิ่มเติมประเภทเครื่องบินลำใหม่ๆ ที่กำลังอยู่ใน เอ่อเรียกว่าสัญญาในการส่งมอบให้หยุดรับหมดเลยนะฮะและเน้นเลยครับว่าเป็นเครื่องบินจาก Boeing Incorporation จากสหรัฐอเมริกานะครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับก็ยังเรียกร้องอันนั้นเป็นคำสั่งเลยนะฮะแต่นี่เป็นคำเรียกร้องขอความร่วมมือนะครับว่าให้สายการบินจีนทั้งหมดเนี่ยนะครับยกเลิกการซื้อชิ้นส่วนอะไหล่อุปกรณ์ของเครื่องบิน Boeing ทั้งหมดด้วยนะฮะโอ้โห นะครับอันนี้เรื่องน่ากลัวแล้วครับท่านผู้ชมครับและให้มีผลทันทีด้วยนะฮะนะครับนั่นแหละครับคือเป็นมาตรการที่ออกมาซึ่งรัฐบาลจีนบอกว่าทำไมต้องทำแบบนี้เป็นการโต้ตอบก็เนื่องจากว่า สหรัฐอเมริกานั้นประกาศขึ้นสงครามภาษีกับจีนสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จำได้ไหมนะครับในขณะที่จีนเนี่ยขึ้นไปเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับสินค้าที่มาจากอเมริกานะครับดังนั้นคำสั่งดังกล่าวที่มีการโต้ตอบกันอย่างนี้เนี่ยนะครับทางด้านของรัฐบาลจีนเขาก็ใช้เหตุผลเลยนะครับเขาบอกว่าก็ตอนนี้รัฐบาลจีนขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าทุกชนิดจากอเมริกา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับหมายความว่าอะไรครับต้นทุนในการผลิตเครื่องบินของอเมริกาเนี่ยยังไงก็ต้องตั้งราคาแพงขึ้นอย่างน้อยโดยเฉลี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะดังนั้นแล้วเรื่องนี้นี่นะครับมันก็ทำให้ต้นต้นทุนอุปกรณ์อะไหล่รวมถึงราคาเครื่องบินที่จะขายจีนเนี่ยมีต้นทุนเพิ่มสูงขึ้นถึงสองเท่าดังนั้นเนี่ยนะฮะรัฐบาลจีนก็เลยบอกครับว่าเนี่ยทำให้สายการบินสัญชาติจีนทั้งหมดเนี่ยไม่สามารถยอมรับราคาเครื่องบินที่ผลิตมาเบ็ดเสร็จส่งตรงกลับมาหรืออาจจะเป็นชิ้นส่วนอะไรก็อะไรก็แล้วแต่รับไม่ได้เพราะราคามันแพงนะครับเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ทางนี้เขาก็โต้ตอบกันแล้วนะครับนั้นถามท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมคิดว่า เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยฮะกับมาตรการจีนสั่งสายการบินจีนทั้งหมดงดรับมอบเครื่องบินลำใหม่จากโบอิ้ง นะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยฮะเห็นด้วยพิมพ์เห็นด้วยนะฮะเห็นด้วยถ้าไม่เห็นด้วยพิมพ์ไม่เห็นด้วยแล้วส่งมาเลยนะครับทีนี้เองปรากฏว่าเราก็ตรวจสอบกันไปครับว่า เครื่องบินลำใหม่ที่กำลังอยู่ในตารางเวลาส่งมอบคือพูดง่ายๆนะ ผลิตเสร็จแล้วรอส่งเนี่ยมันมีกี่ลำกันแน่ฮะที่เจอมาตรการบอกสั่งอย่างนี้ออกมานะครับปรากฏว่า Boeing Incorporation ก็เปิดเผยก็ว่ามีลูกค้าสายการบินสัญชาติจีนเนี่ยที่รอที่กำลังรอส่งมอบเครื่องบินลำใหม่เนี่ยนะครับสิบลำนะโดยเป็นรุ่น เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ นะครับไม่ว่าจะเป็นสายการบินทั้งหมดตอนนี้ที่รอส่งมอบเนี่ยจะมีอยู่สามสายการบินเฉลี่ยสายการบินละสองลำนะครับ ก็ได้แก่สายการบิน China Southern Airlines สายการบิน Air China แล้วก็สายการบินเซี่ยเหมินแอร์ไลน์นะครับสายการบินละสองลำรวมกันก็หกลำก็ไปแล้วนะครับและในขณะที่เรื่องของการโต้ตอบสงครามทางการค้าแล้วก็กลับไปกลับมาเนี่ยนะครับก็เลยทำให้ประมาณเนี่ย หกถึงสิบ ลำเนี่ยที่อยู่ในท่อพร้อมแล้วที่จะบินเพื่อจะไปส่งที่เมืองจีนเนี่ยนะครับ ก็คง ก็คงไม่รู้จะไปยังไงดีหรือว่าจะอนุญาตให้เป็นกรณีเคส by เคสหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับทีนี้ในขณะเดียวกันสายการบินจุนเหยาแอร์ไลน์เนี่ยนะครับก็ประกาศเลยนะฮะเลื่อนการรับมอบเครื่องบิน โบอิ้ง เจ็ดแปดเจ็ด เก้า Dreamliner ซึ่งอันนี้มีกำหนดว่าจะส่งให้กับเขาภายในสามสัปดาห์อันนี้เขาก็เลื่อนออกไปนะครับโอ้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่ใหญ่โตเหมือนกันนะฮะดังนั้นถามท่านผู้ชมครับเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับที่รัฐบาลจีนสั่งทุกสายการบินสัญชาติจีน ยกเลิกการรับมอบเครื่องบินลำใหม่จากโบอิ้งนะฮะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยส่งมาเลยนะฮะถ้าเห็นด้วยพิมพ์เห็นด้วยนะฮะถ้าไม่เห็นด้วยพิมพ์ไม่เห็นด้วยส่งมานะครับทีนี้ผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมการบินในประเทศจีนเนี่ยเขาก็เริ่มวิเคราะห์กันแล้วนะครับว่า หลายคนจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะจีนเนี่ยผลิตเครื่องบินไม่ได้เหรอในเมื่อเศรษฐกิจก็ใหญ่เบอร์สอง โอ ไอ ที ก็เก่งเทคโนโลยีก็เก่งบริษัทก็เยอะคนจีนก็เยอะนะครับเศรษฐกิจก็โตนะฮะคนเองก็ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนคำตอบคือมีครับไม่ใช่ว่าจีนผลิตเครื่องบินไม่ได้นะฮะจีนเนี่ยมีบริษัทที่เป็นรัฐวิสาหกิจชื่อว่า โคแมค ซี โอ เอ็ม เอ ซี สามารถที่ผลิตเครื่องบินที่เป็นอากาศยานเชิงพาณิชย์ก็คือใช้สำหรับเนี่ยขนผู้โดยสารเดินทางกันเนี่ยมีนะครับแล้วก็ปรากฏว่าถึงมี แต่นั่นก็กลายเป็นประเด็นเหมือนกันว่าก็ยังหาต่างชาติมาซื้อเครื่องบิน Made in China ลำโคแมกเนี่ยไม่ได้นะครับเขามีรุ่น ซี เก้าหนึ่งเก้า ฮะเป็นเครื่องบินชนิดที่ว่าลำตัวขนาดกลางไม่ใช่ขนาดใหญ่นะครับเชื่อว่าลำเนี่ยก็สามารถเอามาทดแทนได้แต่ว่าโอ้โห ถ้า เอาเข้าจริงๆนะฮะเครื่องบินที่ค้างท่อในอีกสองปีข้างหน้านี้เยอะเลยนะครับเดี๋ยวจะเล่าข่าวนี้กันต่อนะฮะทีนี้ตรงนี้เขาก็บอกว่าอันนี้ยังไงทดแทนก็ไม่พอและที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คืออะไรทราบไหมฮะ สายการบินในจีนบางแห่งเนี่ยฝูงบินของเขาเนี่ยมีเครื่องบินโบอิ้งเกินครึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นไอ้การที่จะหยุดเอาไปซะดื้อๆเนี่ยก็จะเกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานและที่น่าสนใจไปกว่านั้นอย่าลืมนะครับว่ารัฐบาลจีนร้องขอด้วยซ้ำไปว่าให้ยกเลิกการสั่งซื้ออุปกรณ์ชิ้นส่วนและอะไหล่ของเครื่องบินโบอิ้งโอ้โหเรื่องนี้แหละครับนักวิเคราะห์ทางด้านอากาศยานอุตสาหกรรมการบินในประเทศจีนแล้วก็เป็นคนจีนก็วิเคราะห์ด้วยนี่นะฮะเขาบอกว่าเรื่องนี้ในความเป็นจริงเลยนะฮะฝูงบินของสายการบินสัญชาติจีนเนี่ยหลายร้อยลำนะฮะเป็นเครื่องบินโบอิ้งมากกว่า Airbus ของฝรั่งเศสนะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะความจำเป็นในการใช้อุปกรณ์ชิ้นส่วนและอะไหล่และอะไหล่นะฮะของโบอิ้งเนี่ยต้องมีฮะจำเป็นฮะและไม่ใช่น้อยๆด้วยฮะมากมายด้วยครับรวมถึงอะไรทราบไหมฮะแม้จะมีช่างซ่อมบำรุงรักษาในประเทศปลายทางที่ซื้อเครื่องบินของแต่ละยี่ห้อแล้วแต่ยังต้องได้รับการรักษาดูแลซ่อมแซมครั้งใหญ่โดยผู้เชี่ยวชาญระดับสูงของโบอิ้งด้วยอีกต่างหากนะครับนี่ยังไม่รู้เลยนะครับว่ามาตรการนี้จะลุกลามไปถึงห้ามบุคลากรโบอิ้งเนี่ยเข้ามาดูแลบำรุงรักษาซ่อมแซมเครื่องบินของโบอิ้งด้วยหรือเปล่าถ้าเป็นเรื่องนี้ก็ใหญ่โตกันแล้วครับนะครับนะฮะ